สวัสดีครับวันนี้พี่หนูอยู่ที่สไลเดอร์เด็กนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่
อ๋อคันละ20 บาท
ครับพี่หนูอยู่ที่สไลเดอร์เด็กนะครับ20 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นสไลเดอร์เด็กนะครับโอเคครับตอนนี้มีเด็กๆขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับลงมาลงมาเอาโชว์โชว์ อันนี้เดี๋ยวพี่หนูจะขึ้นบ้านนะครับโอเค เอาเลยครับ
ยังรักษาสมดุลอยู่เรียบร้อย
ตอนนี้พี่หนูจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะ สไลเดอร์ลงมานะครับ
ไม่ได้ลูกนี้ต้องผ่าน
เดี๋ยว เอาลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน ลงไปเลยลงไปเลย ต่อไปตามพี่หนูแล้วครับ โอเคครับตอนนี้พี่หนูก็สไลด์ลงไปหนึ่งรอบแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกรอบนะครับอันนี้จะเอากล้องขึ้นไปด้วยนะครับโอเค ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้องมีน้องๆน้องๆขอโบกมือหน่อยแล้วโบกมือหน่อย มีน้องๆเล่นอยู่
สองนิ้วสองนิ้ว
3 คนนะครับมา เดี๋ยวนี้เราจะ ลงไปข้างล่างครับเดี๋ยวให้ดูวิวจากข้างบนก่อน มา พวกเราลงไปก่อนเลยอ่ะ นี่นะครับ ลงมาแล้ว โอ้โห โอเค ตอนนี้เดี๋ยว พี่นุ้จะลงไปบ้างนะครับ ความสูงมันก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิวจากข้างบนนะครับอันนี้ โอเค ก็เป็นบรรยากาศเล่น เขาเรียกอะไรนะสไลเดอร์ เพราะตอนนี้จะลงไปแล้ว ว้าว
ตีลังกา
ครับก็ ตอนนี้พี่นุกก็เล่นลองเล่นสไลเดอร์ไป2รอบนะครับก็ มันเป็นของเด็กนะครับพี่นุกกลัวจะขาดนะครับก็ จะไม่เล่นแล้วนะครับตอนนี้เด็กๆขึ้นมาเต็มเลย โอเคตอนนี้ก็อยู่วิวจากข้างบนนะครับก็มันจะสูงแบบนี้นะครับ นี่ตอนนี้น้องกำลังปีนบันไดขึ้นมานะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็พี่นุวันนี้ก็มาเที่ยวที่งานวัดนะครับ มาเห็นสไลเดอร์นะครับพี่นุก็ลองขอเขาขึ้นมานะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็เคยเล่นสไลเดอร์ก็คอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่นุต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายโดดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วให้น้องๆลงไปก่อนเลย เอาไปทีละคน ไป
โอ้โห
ไปใครจะไปต่อไปทีละคนนะ ไป โอ้ เออ โอ้ โอ้ จะลงแล้ว ว้าว เสียวอ่ะ ว้าว โอ้